พระคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลกภาวนาสามจบนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด,ด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะธาพุทธโมนะนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะธาพุทธโมนะ นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะทาพุทธโมนะ